สวัสดีค่ะพบกับ 每日中文词林 ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะวันนี้นะคะนิจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้กับการเรียกรถแท็กซี่ค่ะ คำว่ารถแท็กซี่นะคะในภาษาจีนเราจะเรียกกันว่าชูจูเชอชูจูเชอ และถ้าเกิดว่าเราอยากจะบอกนะคะว่าเรียกรถแท็กซี่เราจะสามารถพูดเป็นภาษาจีนได้ว่าเจียวชูจูเชอ เจียวชูจูเชอ หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่นะคะเขาจะมีวิธีพูดอีกแบบหนึ่งค่ะที่ง่ายขึ้นนะคะก็คือตาตี้ ตาตี้นั่นก็คือเรียกรถแท็กซี่เหมือนกันนะคะยกตัวอย่างประโยคง่ายๆค่ะถ้าเกิดอยากจะบอกว่าฉันต้องการเรียกรถแท็กซี่หรือว่าฉันจะเรียกรถแท็กซี่นะคะเราจะมีวิธีการพูดอยู่สองแบบด้วยกันแบบแรกนะคะก็คือ我要叫出租车我要叫出租车และแบบที่สองนะคะง่ายกว่าก็คือ我要打的我要打的ก็คือฉันต้องการเรียกรถแท็กซี่หรือว่าฉันจะเรียกรถแท็กซี่นั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ再见。